ได้หมดถ้าสดชื่น
สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมนะครับฮันมาสเตอร์จูเนียร์เนี่ยวันนี้มาแบบว่าเสียงหล่อกันเลยทีเดียวนะครับ ใครกับใครครับ
กลับบ้านครับผมเช่นเคย
อ่า
โอ้โห
นะจุดนี้ก็แบบว่านะครับก็กำลังรอแบบ restart นะครับแหม ก็กำลังรอไปเรื่อยๆนะครับ รอไป นะครับจนกว่าหมัด
มองไป เรื่อยเรื่อยมองไปเรื่อยๆเรื่อยนี่มันคมมาก
มันเริ่ม เออเลื่อยนี่เอาไว้ตัดต้นไม้นะครับ อ่า
อืมคุยครับ
ตอบคนละคำถามเลย เอ้ยบาสอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ไง
ไหนเหรอ เนี่ยเจอละเจอละ พวกเรามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามมาตามมา
ฮะ ตามมาแล้ว
ตามมาเร็วๆ
ตามมาแล้ว
เอาไม่ได้โอ้โห
ทำไมจะไม่ได้วะ
มันกดเฮ้ยจะเริ่มแล้ว
อุ้ยเริ่มแล้วนี่โอ้ยบาส ไอ้ มันเป็นโต๊ะทำเตี่ยอะไร เอ้ยไม่ได้จะเป็นโต๊ะ lantern อะไรเนี่ยแหละอยากเป็น เฮ้ยขึ้นขึ้นเออขึ้น ขึ้นเอ้า ไม่ได้ว่ะไปที่อื่นไปที่อื่นแล้วไปที่อื่น มันเริ่มแล้วนี่ว่ะ เอาลงไง แย่แล้ว แอบบนต้นไม้
ต้นไม้มันเดินไปแล้วเหรอ
ต้นไม้เหมือนเดิม
ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ยูฮู เนี่ย ไหนวะ ไม่มี ต้องเอาให้เนียนๆโคตรเนียน
โคตรเนียน
ด้วยการสเต็ปเดิมของเราครับ
มาแล้ว
จะ พลาดไปไม่ได้นะครับ เรา
โลก
ตัวซ่อนเป็นหมีดีกว่าเป็นหมี หมีกำลังโดนเผา เหมากำลังโดนผี
หมีหอยใช่ไหม
เมาหมีโดนเผา ไม่รู้อ่ะนี่นี่
หมอ
ถ้าเดินผ่านนี่จะหัวเราะให้เลยนะเนี่ย เฮ้ยเอาไว้อุ้ย อุ้ยมันเห็นมันเห็นบาส บาส
ว่า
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 บาส เรียบร้อย
ว่า
บาสอยู่ไหนอ่ะ
ไม่บอก ตายแล้วไม่ใช่หรอ
เฮ้ยเรายังไม่ตายเรายังไม่ตายจริง จริงยังไม่ตายเลย แล้วใครมันอยู่บนต้นไม้เนาะ
ไปนะอยู่บนต้นไม้
ล่ะ นอน ก็ใช่อ่ะ ไล่ไล่จี้เลยเนี่ย ใครวะใช่บาสปะ
เฮ้ยอยา
อุ้ย เอ้ยบาตายแล้วนี่นา แหมแหมจำหมวกได้ เห็นอยู่เห็นอยู่ ไหนวะใช่ป่าวะ
มัวเปล่ามัวเปล่ายังไม่ตายเลย
ไม่มั่ว อ้าวเออว่ะ คนละคนอยู่ไหนวะ อย่าให้เจอนะ มันเป็นหมีใช่ไหมมันเป็นหมี
ปล่อยปล่อยปล่อยทิ้งไปเลยดีกว่าเดี๋ยวมา
มันเป็นหมีนี่หว่าเรียบร้อยบาตาย
ไม่ตายว่ะ
ไม่ตายอยู่ไหนวะ แล้วเมื่อกี้นี้คืออะไร มันอยู่ไหนวะ เอ้ย ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย
มาแล้ว
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยไม่ไม่เห็นจริงดิ
ไม่เห็นอยู่ไหน
โอ้ย ไอ้เนี่ย ไอ้โอ้โหไอ้สัตว์เดินผ่านไม่หน้าตาเฉย
ฮะ
โอ้ยเนี่ย
ยิงดึง
อยู่ยังคิดอ่ะ นี่ นี่นี่อยู่นี่เว้ย
ไหน อ้าว
เดี๋ยวได้รอดด้วย
ไม่เห็นเจอเลย ครั้งนี้คุณบาสไล่รอดไปอย่าง ง่ายดงง่ายดาย นะครับ ไหนวะบาสโอ้ย เปลี่ยนของกวางเนี่ยมีตังค์ตั้งร้อยเก้าหก Open Shop
เฮ้ยซื้ออะไรดีอ่ะ
เออ อันนี้อะไรวะ มีผมมีหมวก ไม่เอาอะเอาเดิมแหละ หล่อเฟี้ยว มะพร้าวแก้ว โอ้ยอย่าขวางประตู นี่เขาเรียกการกระโดดแบบ professional นะครับ ไม่เห็นมีใครมาคอมเมนต์อยากเล่นด้วยเลยอะทำไมอะทำไมถึงทำแบบนี้
ไม่มีคนติดตามมาดิ
เหมือนติดตามตั้งสี่สิบคนแม่งเด้งสามหก
เออ
โคตรเครียดเอ้ยเจงเจง ใครวะพี่ม่วงนะครับอาเบะ เจออาเบะ add friend
เฮ้ยมา
ไหนวะคนไหนวะ เรียบร้อยเอ้ยบาสเป็นตัวอะไรอ่ะเออตัวแดงเอ้ยตัวฟ้า
อืม อืม
ใคร add friend อีกวะ สองสามคนแล้วสองคนแล้วเนี่ย
อ๋อ อุ้ยบ้านนี้
เอาไหนเอาไหน
เดี๋ยวตามไปดีกว่าเลย
เฮ้ยอยู่ไหนวะ ไปไปไป
นี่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 
บ้านเหลืองเว้ยบ้านเหลืองบ้านเหลืองบ้านเหลือง เฮ้ยเป็นเออเป็นทุ่งหญ้าเป็นทุ่งหญ้า
นี่นี่ เป็นไอ้นี่ เรียกไปเนี่ย
อ้าวเป็นดิ
เฮ้ยไปที่อื่นไม่เนียน ไปที่ไปที่อื่น
เอ้ยไปไหนนี่วะ
เฮ้ย
หนึ่งศูนย์ ดึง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  นะณจุดนี้ณจุดนี้ อย่าเลื่อนตัวดิณจุดนี้ ทีมแดงได้ไล่พวกตัวสมุนที่ ไม่ยอมแปลงร่าง นะครับ
อืม
ใช่พวกมันช่างโง่เง่า
กูโดนไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยบาสบาส บาสมันอยู่ข้างบาส
เออเห็นแล้ว
ตายตาย เฮ้ย
นี่ นี่ค้อนโชว์เว้ย เชี่ยไม่เห็น กูโดนแน่เลย
<laughs> เรียบร้อยอ้าวเอ้า เฮ้ย
ว้า
เดินผ่านเลย
ไอ้สัตว์ได้ตาเฉย
เฮ้ย เออ ฉันหลงนี่มาเลย อะไรวะอ้าวอ้าวมีขวดน้ำ บาสตายบาสตายเฮ้ยทุ่งหญ้าข้างหลังอะ ทุ่งหญ้านิวซีแลนด์น่ะเห็นปะ น่ะทุ่งหญ้าน่ะ เข้ามาไหมในรถ ทำไมนั่ง
ไม่มี
ไอ้นี่เล่นคนเดียวเลย ไอ้คนนึงแม่งอู้งานยืนนิ่งเป็น หอยเฟลเลย
อืม ว้า ว้า ไม่เจอเลยว้า
โอ้ยไม่เจอไม่เจอปล่อยเมาส์ทิ้งแล้วเนี่ย ปล่อยมันไป
เออเอาทิ้ง
อย่างที่เป็น
ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น
Let it go ไหนวะ เร็วดิ
แล้วมันก็ต้องมีเพลงเอลซ่าขึ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ รู้ได้ไงเนี่ย โอ้ย
จะมา
มา เอ้ยเข้าบ้านหลังแดงไอ้นี่ไอ้นี่เริ่มภารกิจ มุ่งตรงมาสู่บ้านสีเหลือง แล้วก็เลี้ยวเข้าส่ง
ว้าไม่มีใครเห็นเราเลยว่า
เออทุ่งหญ้าทุ่งหญ้า
ไอ้เหี้ยไม่เห็นแล้วเอ้ยเอ้ยอยาอยาอยาเออไอ้เนี่ยโคตรโง่
เรียบร้อย ก็พลาดไปโดน
ไอ้เชิดโดนแล้วเชิดเชิดโดนแล้วอ่ะเชิด
อะ ยังไม่ตายอะไร อยู่คนละฝั่ง
อ๋อไม่ใช่นี่หว่าไอ้แก้วน้ำ
เอาเอาเอา
มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นตัวอะไร
เป็นตัวทุ่งหญ้า
ตรงไหนวะ
บ้านเหลืองอะบ้านเหลืองอะ
อ๋อ ตอนนี้กดกระโดดไอ้กดกระโดด
<laughs>
นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้เหี้ยอยู่ตรงประตูเลย
เฮ้ยแล้วถังขยะแม่งไปทำอะไรหลังบ้านวะ ไหนดูดิแม่งจะช่างสังเกตไหม ขึ้นไปบนเอออย่าเพิ่ง
ประตู
ไอ้โง่
เออเชิดมันเห็นมึงแล้ว
มองไม่ทันมองไม่ทันหรอกเดินอ้อมเดินอ้อม เขาเรียกเดินอ้อมเว้ย
อ้าวโดน
แตนแตน
Surprise, motherfucker.
อ่าอ่า ด้วยด้วยว้ายรอดว่ะ
เฮ้ย
ว้ารอดว่ะว้า
ตายตายอ้าวอุ้ยหมดเวลาอะไรวะ
รอดว่ะว้า รอดว่ะ
เมื่อกี้นี้จะได้อยู่แล้ว ตานี้จบจบคลิปไหม จบไม่จบ
เลย
จบไม่จบ จบไหม
อะไรวะ
จบไม่ จบ
Player list คืออะไร
อะไร ใกล้มา อีก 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 สามสิบห้าวิ
เท่าไหร่นะ
สามสิบห้าวิเริ่มเกม หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวจบยังเนี่ยจบยัง
จบแล้วไง
โอเค
โย โย เอ้ยบาสอยู่ไหน
เดี๋ยวไอ้ที่มึงบอก Let It Go นี่มันต้องมีเพลง Let It Go อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ถั่วต้ม
เออ
อ่า <laughs>
แล้วกูก็บอกต้องมีเพลง Let It Go ขึ้นด้วยมันก็ต้องสองรอบไปเลยใช่ป่ะ
โอเค
อืม
เออไอ้สักรอบไหม จัดไป
ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น
แม่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยอ่านเลยอ่านเลย
อันเนวราวิลนาวบิกิน อะไร อัดมาตั้งนานแล้วเนี่ย
เอาละ
<laughs> ไม่รู้เหรอเนี่ย
ไม่รู้
เอ้ย เป็นไรดีวะ
โอ้ยอย่างนี้
ด่านนี้
นี่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตามเข้ามาดิ
เพิ่ง อยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่เป็นกล่อง
เก้าอี้เก้าอี้โต๊ะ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 
เป็นโต๊ะใช่ไหม เห็นแล้ว
อืม เนี่ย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 ตัวเนี้ยตรงล่างตรงล่าง
ตัวล่างไม่เนียน อุ๊ย
อ้าวก็ตอนนั้นกูแค่ตัวล่าง มึงหายังหาไม่เจอเลย
อ่ะ ดิง ดิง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  ตอนนี้ ท่านผู้
เออหาไม่เจอแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยเดินเลยไปแบบหน้าตาเฉยอ่ะ
ได้
Stupid Fly คาถาแฮร์รี่พอตเตอร์
สิบปิดฟองสิบปิดฟอง
Stupid Fly
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ว่า
แป๊บนึงแป๊บนึง ขอไม่พูดแป๊บนึง
โอ้ yeah ตอนนี้คุณบาสได้ปิดไมค์ไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่ง ช่างเงียบงัน นะครับ มันเงียบมากๆ เราได้ เราได้ พบว่ามีผู้หาเราจำนวนสามคน ผู้รอดชีวิตจำนวนแปดคน แล้วก็กลายเป็นสี่คน คือผู้หา โอ้ย นะ ณ จุดนี้คุณบาสก็ ยังอยู่ในเซิร์ฟเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็
โอเคครับผมมาแล้วครับเมื่อกี้น้องมา
ล่ะ
อืม
<laughs> น้องปวด
อืม
แต่จุดนี้คุณไนซ์เบนได้มองมาที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามของเรา แต่เขาก็ไม่เจอเรา เขาได้ย้ายฝั่งมาตรงโต๊ะ ซึ่งเขาก็ไล่เรียกหาไป ตอนนี้ทั้งคู่ได้มาที่ <laughs> จำนวนของโต๊ะ อ้าว ฮัลโหล เอาปิด ปิด ปิดไมค์อะ อะไรวะ เอ้ามีคนโทรมาเนี่ย ขออนุญาตตัดคลิปไปรับ ตัด สีดำอะนะ
ไหนวะ
มา ออกมาเลย
เอาไปเลยนะ
ออกมาแล้วเนี่ย
เอามาแล้วไป
Hey you motherfucker hey behind you
Hello, it's me.
เอ้ย มาดิ มาดิ Come on baby
เอาทีวีทีวีเดินได้ทีวีเดินได้ครับผม
มาดิ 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 อู้ ไม่โดน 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 เรียบร้อยครับ ชนะไปแบบหน้าตาเฉย นะครับ ก็ตามที่ตกลงเอาไว้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ กับใครครับ
ครับ ครับ
<laughs> พูดสั้นๆว่าบาสนะครับ หรือเรียกกันได้สั้นๆว่าลูกบาสนั่นเองนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับ
P P A P.